หมดหวังแล้วว่ะ เฮ้ย เอ้ย เอาแล้วเว้ย เอาแล้วเว้ย สองตัวเว้ย สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมนะ วันนี้ก็อยู่กับผม OverMos Channel และตอนนี้เราอยู่กันในเกม CookieRun Kingdom กันนะฮะ เราก็สำหรับในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาเปิดกาชาคุกกี้ดาร์กโกโก้ในวันสุดท้ายกันฮะ วันนี้ที่ผมเปิดเนี่ยก็เป็นวันท้ายและหรือเรียกว่าเป็นวันสุดท้ายก็ว่าได้ที่ตู้ดาร์กโกโก้ยังอยู่นะฮะ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะมาเปิดทั้งหมดนะฮะ ประมาณ 10,000 แต้มด้วยกันตามนี้เลยฮะ ซึ่งดาร์กโกโก้ผมเนี่ยมีอยู่ประมาณ 10 กว่าเศษ ก็คือยังไม่ได้นะฮะ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมคาดหวังว่าจะได้เศษเพิ่มหรืออย่างดีที่สุดเลยก็คือได้ 1 ตัวนะฮะ ผมเปิดไปได้ประมาณ100 กว่า roll ซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะเปิดอีก 100 roll ว่าง่ายคือการันตีเนี่ยผมน่าจะไม่ทัน เพราะฉะนั้นเราจะมาลุ้นกันฮะ ถ้าเกิดได้ก็คือได้ ถ้าไม่ได้ก็คือไม่ได้นะฮะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยจะเป็นยังไงนะฮะ ประมาณ 100 กว่า roll เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับผมนะ ก็จัดไปเลย โอ้แย่แล้ว ไม่เห็นใจกันเลย ยับ 10 โลแรกก็ยับแล้วฮะ วอร์มไปก่อนอีก10เยี่ยม คนเกลือก็คือคนเกลือฮะ ตลอดไป ไม่ว่านายจะทำอะไร เศษไหม โอ้เป็นเศษเคฟ โอ้เศษคนลูกฮะ เป็นเศษ ไม่รู้เกินไป ไม่ได้ลุ้นฮะ ไม่ได้ลุ้นเลยฮะ จริงปะเนี่ย ผมว่าไอดีผมติดบั๊กแล้วล่ะ สุ่มไอ้ตู้บ้านี้ไม่เคยได้เลย เศษปะ มีเศษมาปะ ขอลุ้นเศษหน่อยเร็ว ไม่ได้ เศษ ไม่มี นี่ตู้เกลือปะเนี่ย โอ้โห กดทีละอันละกันอะกดอันเดียวละกัน อันเดียวเท่านั้น ต้องเรียกพลังแล้วว่ะ ด้วยพลังแห่งโกโก้ ขออัญเชิญ โห มันไม่มาเลยอ่ะ มีกระหารตัวเดียวเลยอ่ะ กระหารตัวเดียวประมาณ4รอบติด สิ้นหวังแล้วว่ะ เพิ่งไปเติมการันตีมาอ๋อโอ้โหทุกขี้นักกล้าม สิ้นหวังฮะอยู่ในจุดของการสิ้นหวัง ไม่รู้มีใครเกลือกว่านี้ไหมแต่ผมว่าผมเกลือที่สุดแล้วอะ จริงดูดิ ดูดิ10 โลออกเศษ epic เป็น sparkling 1ตัวนะฮะ สิ้นหวังว่ะเราเหลือแค่ 6,000 เท่ากับ60ตัวเท่านั้น ดาร์กโกโก้ไม่ต้องพูดถึงฮะ epic ยังไม่มาสักตัวฮะ แกหาอีกตัวหนึ่งจัดไปเลย จัดไปเลยเราได้ AK กับมาร์คเล่นเหรอ ก็ยังดีกับผมนะดูดิดูสภาพดิ หมดหวังแล้วว่ะ เฮ้ย อีกนิดเดียว ตัวไม่เอาแล้วขออีก2เศษ นาทีนี้ไม่หวังตัวแล้วว่ะขออีกแค่2เศษนะ แล้วเราจะไม่ขออะไรอีกเลย2เศษเท่านั้นอีกแค่2เศษเท่านั้น 5,000 แต้มเนี่ยขอแค่2เศษ ไม่ได้อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว โอ้โหมันต้องลุ้นเศษว่ะผมต้องลุ้นเศษแล้วว่ะมาเดี๋ยวเรามาลุ้นเศษกันฮะ ไม่เปิดลุ้นเศษละ ไม่ใช่ ไม่ใช่ผมต้องมานั่งลุ้นเศษฮะเราอยู่ในจุดที่ต้องมานั่งเปิดลุ้นเศษแล้วอะ โอ้โหดูดิ ไม่ใช่ ไม่ไม่ ไม่ ไม่ เกลือ โอ้โห หน้าขาวสะอาดนะฮะอีก2เศษ อีก2นี่รอเลข3เศษใน1ดาวแล้วหรอนี่เรายังไม่มีสักตัวเลยอ่ะ เฮ้ยขอเถอะนะโกโก้ Nope. โอ้แล้วพ่อมดมาแบบนี้100โลไม่ได้สักตัวฮะอีปิบสักตัวไม่ออกเลยฮะ ลุ้นเศษเอาก็ได้วะ กลิ่นทะเลทั้งหอมหวานมันจะหอมจริงๆเปิดมาประมาณ200โลยังไม่ออก epic เลยแม้แต่ตัวเดียว ไม่มีใครเกลือกว่านี้แล้วเกลือกว่านี้ก็เกมบั๊กนะฮะ เกลือสุดใจว่ะ ชิงตำแหน่งราชาเกลือผมนี่แหละ เป็นเศษลุงกับจิ้งจอกนะฮะโอ้โหมีโอกาส 3,030 โลสุดท้ายกับอีก2เศษมันจะได้ไหม โอ้ หมดหวังแล้วว่ะ หมดหวังแล้วว่ะ ไปทำบุญก็คงไม่ขึ้นเลยฮะนี่ผมทำมาแล้วนะ ไม่ว่าตาแดงคือได้ตัวแลใช่ไหมสรุปคือตาแดงกับตาไม่แดงอันไหนดีกว่ากันวะ ผมชักเริ่มไม่แน่ใจแล้ววะ เฮ้ย ที่เห็นมันกระตุกสีม่วงนึกว่าได้ ไม่ใช่ <laughs> อยู่ในจุดต้องลุ้นเศษแล้วอะ เฮ้ยขอเหอะนะเศษ ไม่มาจริงหรอ โอ้ไม่มา2เศษเอง มันไร้ซึ่งความหวังว่ะ ถอดใจแล้วว่า epic ไม่มาสักตัว100โลอ่ะคิดว่ายังไง เอาแล้วเว้ย เอาแล้วเว้ย2ตัวเว้ย2ตัวเว้ย กลิ่นโกโก้มาแล้ว กลิ่นชงเข้มมาก กลิ่นโกโก้มาแล้วว่ะ มาแล้วมาแล้วมาแล้วได้แล้ว มั่นใจกว่าทุกครั้งเหมือนมองเห็นอนาคตแล้ว มองเห็นอนาคตแล้วว่ะ อนาคตมันมาแล้ว ฮึบ ทับทิม โอ้ทับทิม ทับทิม อีกตัวหนึ่งอะไรอ่ะสมุนไพรไหม เมตาช่วงนี้นี่ มา
Oh, hell no!
โอ้ แย่กว่าสมุนไพร เสียงบั๊กด้วย เสียงตู้แม่งบั๊กด้วย เรียบร้อย2เศษอะมีแถมไหม ไม่แถมว่าแถมเป็นเศษแกะกับไอ้นี่ โอ้เรียบร้อยฮะสิ้นหวังฮะจบไปแล้วฮะ จบแล้ว ก็สิ้นหวังฮะ ไม่ได้ฮะ เรียบร้อย ก็จบไปฮะสำหรับดาร์กโกโก้ผมคงต้องรอเก็บเศษอีก2เศษแหละแต่ตู้นี้คงไม่ได้แล้วฮะ 100% ฮะ เกลือจริงๆเบ็ดเสร็จแล้วผมเปิดไปประมาณ200กว่าโลเลยฮะได้ epic อยู่2ตัวไอ้2ตัวเมื่อกี้แหละ ได้ epic อยู่2ตัวไปเป็นทับทิมกับไอ้นี่น้ำตาลหิมะ200โล เหมือนเศษเกลือว่ะ เหมือนเศษเกลือเพียงเล็กน้อยเท่านั้น เรียบร้อย เรียบร้อยฮะหมด ไม่รู้มีคนเกลือกับผมไหมแต่ผมคิดว่า ไม่น่าจะมีเกลือกว่านี้แล้วล่ะ โอเคมานะก็จบไปแล้วสำหรับคลิปการเปิดกาชาวันสุดท้ายของดาร์กโกโก้นะฮะซึ่งผลลัพธ์ก็อย่างที่เห็นเลยผมได้มาทั้งหมด18เศษยังขาดอีก2เศษฮะซึ่งต้องขอสรุปแบบนี้นะฮะ patch นี้ทั้ง patch เนี่ยผมเปิดเพชรไปค่อนข้างเยอะนะฮะแบบประมาณ 200,000 300,000 เพชรเลยก็ยังไม่ได้ดาร์กโกโก้ทั้งตัวนะถ้าเกิดใครติดตามคลิปผมตลอดเนี่ยคือผมได้ทุกตัวเลยไม่ว่าจะเป็นโฮลี่เพียว นางฟ้าทะเลราชีได้ครบเลยฮะแต่ว่าดาร์กโกโก้ไม่ออกฮะ เศษก็ไม่ออก ผมมาสุ่มเจ้าตัวตู้ของดาโกโก้เองไปประมาณ200 ก็ไม่ออกเหมือนกัน epic ที่ออกก็อย่างที่เห็นฮะทับทีมกับน้ำตาลหิมะ ซึ่งค่อนข้างเกลือมากเลย ซึ่งผมน่าจะไม่ได้เติมเอาการันตีเนาะเพราะว่าผมขาดแต้มค่อนข้างเยอะ เติมไปก็น่าจะไม่ได้ ก็จะลุ้นกันใหม่ใน patch หน้า ซึ่ง patch หน้าก็จะมีตัวละครใหม่ๆอีก 2-3 ตัวเลยนะฮะ ก็รอติดตามชมกันได้ วันนี้น่าจะขอยอมแพ้กับดาโกโก้ไปก่อน เอาเป็นว่าตู้หน้าหรือว่าตู้ต่อไปมีโอกาสได้เมื่อไหร่ก็จะกลับมาแก้แค้นอย่างแน่นอนฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้เนาะ เพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่ได้ดาโกโก้แบบผมเนี่ยไม่ต้องห่วงนะฮะ มีคนเกลือเป็นเพื่อนแล้ว1คนตรงนี้นะฮะ เอาเป็นว่าเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ ใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ แล้วก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจากทางช่องผมนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน ไปแล้วครับผมนะ บ๊ายบาย